สวัสดีครับปลากระป๋องปุ้มปุ้ยครับผม มาดูสวนยางเรานะครับที่กรีดแล้วนะครับ มาดูเลย เป็นยังไงบ้างครับ กรีดไปแล้วกี่อาทิตย์ครับสิงโต
วันเดียวเอง
ฮะ กรีดไปแล้วกี่อาทิตย์ครับ
วันเดียวค่ะ
จะมากรีดตอนไหน
กรีดไปแล้ว
เมื่อวานเหรอ
ดูหน้ายาง ดูหน้ายางเท่าไหร่
นี่หลายปีแล้ว
โอ้ 10 กว่ามีดแล้ว นะครับผม โลละเท่าไหร่นะครับ อันเด็กวิ่งไปแล้วเด็กวิ่งไปข้างหน้า
เก้าแถวครับ
เด็กวิ่งไปข้างหน้า
เก้าแถวครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้นะครับกรีดไปแล้วเป็นประมาณ1 เดือนใช่ไหม1 เดือนแล้วนะครับผมกรีดไปแล้วโลละเท่าไหร่ครับ
ดูแล้วพันปีครับ
โลละ21 บาทครับผม โอ้โห ดูสิครับ ราคายางนะครับโลละ21 บาท
ระวังตาผุหักเลย
ครับผม โลละ21 บาท แถมรัฐบาลบอกว่าตัดต้นยางทิ้งครับแล้วก็ให้หันไปปลูก พืช เศรษฐกิจอันใหม่นะครับผม ดูสิครับ ความคิดของนายกของเรานะครับบอกว่าให้ตัดต้นยางทิ้งครับ แล้วก็ไปปลูก พืชอันใหม่ครับผม กว่าจะปลูกต้นใหญ่ขนาดนี้มานะครับใช้เวลาประมาณ 7-8 ปีนะครับผม นี่ 7-8 ปีเลยนะครับกว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ
เนี่ยให้มันตัดทิ้งก็เสียดายสิ
โอ้ดูครับผม
ใช่ไหมคะพ่อ
ราคายางขายไม่ออกครับ ให้ตัดต้นทิ้งแล้ว ทำพืชเศรษฐกิจอันใหม่นะครับผม
โหเสียดายของใช่ไหมคะ
ครับผม ดูสิครับ แทนที่จะไปหา
7-8 ปี 7-8 ปี
ตลาดครับผม
7-8 ปีใหญ่ขนาดนี้นะคะแบบมันนานมากกว่าจะได้เท่านี้จะให้ตัดทิ้งอีกนะคะ
โอ้โหนั่นแหละครับผมดูสิครับ
ใช่ครับ
ตลาด
อยากรู้นะคะว่าใช้สมองส่วนบนหรือส่วนล่างคิดนะคะ
ตัดปูนั่งเลยนะครับ
ดูครับผม เสบียงลูกเสบียงหลานครับวันนี้มาชมสวนดู
เราต้อง
กรีดไปแล้ว1 เดือนครับ โลละ21 บาทตอนนี้นะครับโลละ21 บาทครับผม ไม่ใช่ปลูกวัน2 วันนะครับนี่ ปลูกวัน2 วันโตขนาดนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ใช้เวลาเป็น 7-8 ปีเลยนะครับผม ดูครับผม
นี่นะคะใช้เวลาปลูกต้นยางตั้ง 7-8 ปียังจะให้มันตัดทิ้งก็เสียดายอ่ะ
แทนที่จะหาตลาดให้เกษตรกรนะครับผม บอกเกษตรกรตัดทิ้งครับผม ดูครับ
หนูไม่ชอบนะ
หัวคิดผู้บริหารประเทศครับผู้บริหารประเทศของเราครับผม
พ่อคะหนูไม่ชอบนายกจันทร์โอชาเลย
ถามว่าทำไมต้องมีคนประท้วงครับ คนประท้วงนี่เขาไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับที่จะไปประท้วงใครนะครับผม การใช้ชีวิตแต่ละวันก็ยากลำบากอยู่แล้วครับผมอนาคตของพวกเขานะครับผม ต่อไปครับ ถามว่าใครจะมีเวลาที่จะไปประท้วงคนนะครับเสียเวลาครับผม เสียเวลาทำมาหากินเสียเวลาร่ำเรียนนะครับ
พ่อค่ะหนูได้ยินประยุทธ์บอกว่า อย่ามาละเมิดสิทธิคนอื่น
แล้วใครจะไปเสียเวลานะครับไปประท้วงเพื่อทำไมเพื่อถ้ารัฐบาลเขาดีครับทำดีนะครับ ทำผิดก็ว่าผิดทำถูกก็ว่าถูกนะครับ จะมีใครบ้างที่ประท้วงผมถามหน่อยที่ครับผม นักศึกษาเขาต้องใช้ชีวิตนะครับ ดูเศรษฐกิจนะครับ
พ่อค่ะหนูดูข่าวเมื่อเช้าอะค่ะ คนที่ไปประท้วงเขาไปประท้วงถึงในรถที่เขาไปซื้อที่ญี่ปุ่นมาค่ะ จนแบบพังเสียหายหมดเลยค่ะ ตั้ง25 ล้านบาทค่ะ
นี่นะครับ นี่สวนยาง ปลูกมา 7-8 ปีครับบอกให้ตัดทิ้งไปเลยราคายางถูก
ระวังระวังระวังไฟ
ให้ปลูกพืชอันใหม่ครับผม นี่นะครับผม อันนี้ทั้งหมด10 ไร่นะครับ10 ไร่ครับ ยางประมาณ 1,100 ต้นนะครับผม
10 ไร่
ผมเพิ่งเปิดกรีดนะครับผม ปีนี้นะครับ ก่อนๆมาผมไม่เปิดเพราะว่ามันราคามันถูกเกินนะครับตอนแรกว่าจะตัดทิ้งเหมือนกันครับผม ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ไร่ละ 10,000 บาทนะครับให้ตัดทิ้งครับ
แต่ว่า หนูคิดว่าเราไม่ตัดดีกว่าเพราะ 7-8 ปีจนก
กว่าจะปลูกมาได้นะครับผมกว่าจะโตนะครับ8
ว่าจะโต
ปีนะครับผมเนี่ย นี่คือต้นยาง8 ปีนะครับ
8 ปีอ่ะหนูว่ากว่าจะโตอ่ะมันตัดทิ้งก็เสียดายอ่ะ
ให้ดูบรรยากาศครับผม อันนี้เขาไปขายนะครับขายประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่ง ขายได้กี่รอบเนี่ย ขาย 4-5 รอบ รอบละ 2,000 กว่าบาท แบ่งกันคนละ 1,000 กว่าบาทครับผม คนกรีดเอาไปครึ่งหนึ่งครับ เจ้าของสวนเอาไปครึ่งหนึ่งครับ
พ่อค่ะ ตาไปขาย
ชิบหายครับแบบนี้ชิบหายครับ
พ่อค่ะตาไปขายยางค่ะได้17 บาท
<laughs> โลละ17 บาทก็มีนะครับผม ดู ครับ อันนี้ก็พาเด็กๆมาด้วยนะครับพาเด็กๆมาดูนะครับผม เด็กๆมาอยากมาด้วย อันนี้ก็หน้ายาง ประมาณ10กว่ามีดได้มั้งครับนี่ อันนี้ครับเด็กๆมาด้วยนะครับเด็กๆ เด็กทำอะไรคะเด็กๆอ่ะ
KFC ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
<laughs> ครับผม
พูดอย่างนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
เด็กๆมานะครับเด็กๆมา ทั้งหมาทั้งคนนะครับ กินอย่าง สบายเลยนะคะ จะโตนะครับต้นยาง
มันติดลงไปตรงเนื้อมันแล้ว
อันนี้ติดเนื้อแล้ว
ทุกอันอะทุกต้นอะเป็นแบบนี้
โอเคครับผม ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่ กูจะโตนะครับ 7-8 ปีนะครับผม กูจะได้กรีดนะครับบอกให้ตัดทิ้งครับผม
เอาบอกลุงปุ้ยสิที่โรงเรียน
วันนี้ครับเด็กๆมาทำอะไรครับวันนี้น่ะ
มากิน
กินไก่ กินไก่ด้วยนะคะทั้งหมาทั้งคนนะคะ ช่วงนี้อร่อยอร่อยค่ะ มาชมสวนยางนะครับ แต่ไม่รู้ซื้อ KFC มาจากไหน
ไม่มีสปอนเซอร์
ปล่อยนั่งลงนั่งลง
ไม่มีสปอนเซอร์ด้วย อันนี้ก็เดินผ่านไปผ่านมานะคุณฝอยเนี่ย
นั่งลง
ไม่รู้ทำอะไรนะฮะ
นั่งลง นั่งลงตรงนี้ปล่อย นอนลงตรงนี้ปล่อย
ดูแม่เขา
ปล่อยนอนลงตรงนี้
ใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันด้วย
นอนลงนอนลง
เนี่ยค่ะเวลามันก็จะแหกแบบนี้นะ
ใส่เสื้อเหลืองกัน แหกดากด้วยครับแหกดากเลย
เนี่ยมันก็จะ
เด็กๆอร่อยอร่อยมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ